สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปขายขยะกันนะคะ โดยเราจะไปขายที่จุดรับซื้อขยะใกล้ๆบ้านเราเองค่ะ ไปกันเลยค่ะ ที่ออสเตรเลียเราสามารถขายขยะพวกขวดพลาสติก กระป๋อง กล่องกระดาษและขวดแก้ว ได้ชิ้นละ 10 เซนต์หรือประมาณ 2 บาท 50 สตางค์ค่ะ เมื่อได้เงินมาแล้ว เราสามารถไปแลกซื้อของที่ห้าง Woolworths หรือแลกเป็นเงินดิจิทัล หรือจะบริจาคก็ได้ค่ะ การขายก็ง่ายนิดเดียวนะคะ ขั้นแรกเราต้องเลือกตู้ที่รับขยะประเภทนั้นๆ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นที่ตู้รับซื้อขวดพลาสติก กระป๋องและกล่องกระดาษค่ะ ขั้นต่อไปเราก็แค่หย่อนขวดลงไปในช่องนี้ โดยหงายบาร์โค้ดขึ้นด้านบน เพื่อเครื่องจะได้อ่านบาร์โค้ดได้ค่ะ ถ้าผ่านขยะเราก็จะวิ่งรุดๆเข้าไปในช่องนี้ และระบบก็จะนับจำนวนขยะที่เราขายไปเรื่อยๆ ส่วนเราก็มีหน้าที่หย่อนขยะลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด แต่ก็มีขยะบางอย่างที่เปลี่ยนเป็นเงินไม่ได้เช่นกันนะคะ เช่นขวดที่ไม่มีบาร์โค้ด ขวดแก้วบรรจุเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด เช่นขวดไวน์เป็นต้น แต่กระป๋องเบียร์แลกเปลี่ยนเป็นเงินได้นะคะ นอกจากนั้นขวดบรรจุสินค้าที่นำเข้าจากประเทศอื่นๆ ที่มีบาร์โค้ดต่างชาติที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการก็แลกเปลี่ยนเป็นเงินไม่ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งภาชนะบรรจุอาหารต่างๆจากประเทศไทย เช่นขวดโอเอชิ ขวดน้ำปลา หรือขวดปลาร้าก็แลกเป็นเงินไม่ได้เช่นกันค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ voucher หรือตั๋ว เพื่อไปแลกเป็นเงินหรือเปลี่ยนเป็นสินค้าที่ห้าง Woolworths ซึ่งเป็นหนึ่งในสองห้างยักษ์ใหญ่ในออสเตรเลียที่ขายอาหารของชำและของใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ถึงขายไม่ได้ เขาก็มีจุดให้เรานำสินค้าพวกนี้ไปทิ้งนะคะ วันนี้เราขายขยะไปทั้งหมด 56 ชิ้น ได้เงินมา 5.6 ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยประมาณ 140 บาท รวยไหมคะ <laughs> ขั้นต่อไปเราก็จะไปซื้อของที่ห้าง Woolworths โดยเราจะใช้บัตร voucher ที่เราได้จ่ายแทนเงินสดค่ะ เลิศมากๆเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ ความจริงเรื่องเงินไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ แต่เราก็อยากช่วยมลภาวะของโลกโดยการรีไซเคิลขยะ แม้มันจะเป็นการกระทำที่เล็กๆ แต่เราก็ภูมิใจที่สำคัญมันสนุกด้วย เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะ เพื่อนๆคิดว่าบ้านเราควรมีตู้รับขยะแบบนี้ไหมคะ กรุณาแสดงความคิดเห็นที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะคะ คลิปหน้านันจะพาไปเที่ยวสวนทานตะวันที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลีย และก็เป็นสวนแรกที่เขาใช้โดรนในการปลูกต้นทานตะวัน อย่าลืมติดตามนะคะ ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชม ไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะ ด้วยรักจากออสเตรเลียค่ะ บ๊ายบาย